เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าโซลูน่านะครับ สวยๆนะครับคันนี้รุ่นนี้น่าใช้นะครับ ไม่มีปัญหาจุกจิกนะครับอึดถึกทนครับ คันนี้เป็นปี สองพันสอง ด้วยนะครับ ราคาเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ รถสวยพร้อมใช้สีสวยเงางามครับ ก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับ ก็อายุรถขนาดนี้ก็มีกันบ้างนะครับ ช่วงล่างดีนะครับคันนี้เลี้ยวสุดไม่ดังครับ เครื่องยนต์ปกติเป็นล้อแม็กนะครับ เบาะสะอาดนะครับ ภายในสะอาดนะครับ ราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้ขายเงินสดครับ ครับ มาดูครับ ภายในมีเครื่องเล่นเสียง มีแอมปี เป็นเกียร์ธรรมดาครับ ห้องเครื่องสวยๆสะอาดนะครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเคย ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ